สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆขาใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะอีโคคาร์ลูกค้าเกดบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้งานมากๆ และค่างวดผ่อนถูกผ่อนสบายเลยค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ อยู่กับเจ้าตัว NISSAN ALMERA ค่ะ คันนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นตัว วี แอล มาในรุ่นของตัวปี สองพันสิบหก ค่ะ คุณพี่ขากุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทวันนี้ราคาถูกมาก มาเพราะว่าตัวชุดแต่งแบบรอบคันเลยจากราคาหน้าป้ายนะคะ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทไม่ต้องเอาไป อี พี นี้ลูกค้าขาเหลือแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปได้เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ค่ะ ทาง ไลน์ แอด Official นะคะ จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้ารถเข้าใหม่คันนี้นะ คันนี้เนี่ยได้เป็นตัวสีขาวมุกนะคะ สวยๆ บางๆ เดิมๆกันเลย เครื่องยนต์เนี่ยทางทีมช่างของเรานะคะ มีการตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อย คันนี้พร้อมใช้งานอย่างแน่นอน คัสซีตรงเลขถังตรงโอนได้จากไฟแนนซ์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดจากไฟแนนซ์เนี่ยจะผ่อนเพียงแค่ประมาณ สามพัน สี่พัน เท่านั้น ประมาณ สี่พัน กว่าบาทค่ะพี่ๆค่ะตลอดอายุสัญญากันไปเลยค่ะ เครื่องยนต์ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซิน แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วฝากระโปรงต่างๆ คันนี้ก็ไม่มีการไขใดๆเช่นเดียวกันนะคะ ฝากระโปรงเนี่ยได้เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยค่ะพี่ๆค่ะ ด้านข้างของตัวรถกันบ้างดีกว่า คันนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าได้เป็นตัวสีขาวมุกด้วยสวยแบบรอบคันเลยจริงๆค่ะ แล้วก็พวกล้อของเขานะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็ก standard เดิมๆจากโรงงานมา มาในรุ่นของตัวแม็กขอบ สิบห้า ค่ะ ล้อแม็กสภาพสวยสภาพดีไม่คดไม่ดุ้งใดๆนะคะ ในส่วนของตัวภายในกันบ้าง ภายในเนี่ยลูกค้าขาคันนี้จะได้เป็นตัวภายในโทนสีดำเป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกเดิมๆจากโรงงานนะคะ ร่องรอยการใช้งานน้อย ด้านกับประตูคู่หน้านะคะ ซ้ายขวาเนี่ยสามารถใช้ในการล็อกรถได้แล้วก็ปลดล็อกรถได้นะคะ โครงสร้างรถยนต์เดี๋ยวเราเริ่มดูจากฝั่งซ้ายมือกันก่อนเลย พวกซีลซอกนะคะ ด้านข้างประตูไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆไล่ขึ้นไปด้านบนค่ะยางขอบประตูรอยเป็นอาร์ทุกอย่างชัดเจนนะคะ เดิมๆจากโรงงาน บอกเลยลูกค้าคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆ และคันนี้นะคะ ภายในของเขาค่ะ ร่องรอยการใช้งานน้อยคันนี้รถเข้าใหม่นะพี่ๆนะ จอเครื่องเล่นเนี่ยได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมๆเลยค่ะพี่ๆค่ะจากเจ้าของเก่ามานะ touch screen ได้บลูทูธ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ค่ะ จอระบบสัมผัสทั้งหมดค่ะ ร่องรอยการใช้งานน้อยเลยจริงๆสำหรับคันนี้นะคะแอร์นะคะได้เป็นแอร์ระบบออโต้มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลในตำแหน่งนี้ค่ะ เกียร์คันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวพวงมาลัยก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะพี่ๆขามาพร้อมกับตัวกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทนะคะพี่ๆคันนี้ร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยใครสนใจนะอเมร่าคันนี้ราคาถูกมากเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ร่องรอยการใช้งานน้อยๆเลยเนาะป่ะเราไปดูด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ด้านหลังของตัวรถค่ะพี่ๆขาคันนี้ได้เป็นตัวเก๋งนะสี่ประตูนะคะ ด้านหลังด้านท้ายเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งที่มีมาให้แบบรอบคันอย่างที่น้องแจ้งนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ระยะถอยหลัง ติดตั้งมาจากเดิมโรงงานให้ สองจุดสอง ตำแหน่งกันแบบนี้ค่ะสำหรับตัวฝาท้ายนะคะ สามารถเปิดจากตัวรีโมทได้เลย กดค้างเพียงแค่ประมาณ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นนะ ฝาท้ายก็จะปลดสลักปลดล็อกกันเลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยสามารถบรรทุกข้าวของได้เยอะมากๆเลย กว้างมากๆเช่นเดียวกัน โครงสร้างรถยนต์ด้านท้ายหรือว่าหัวด้านท้ายนะคะ ก็ไม่มีการไขใดเช่นเดียวกันค่ะ ฝาท้ายเป็นตัวฝาท้ายเดิมๆนะคะ ไฟท้ายเป็นตัวไฟท้ายเดิม คันนี้คือสวยเลยออกไปแบบนี้คือพร้อมใช้พร้อมขับมากๆค่ะพี่ๆขามาเรามาดูฝั่งขวามือกันบ้าง ฝั่งนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวพ่นสติกเกอร์นะคะ บอกลมยางตรงนี้ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะ ไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์คค่ะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานซีลซอกในข้างประตูต่างๆคันนี้ก็ไม่มีการไขใดๆเช่นเดียวกันคันนี้มาพร้อมระบบไฟฟ้ารอบคันนะกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะสี่บานประตูคนฝั่งคนขับเนี่ยเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้า และมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะเกดบอกแล้วว่าคันนี้สวยสวยทุกจุดเลยจริงๆค่ะใครอยากได้ Almera นะคะชุดแต่งรอบคันได้เป็นตัวรุ่น วี แอล ด้วยกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทแบบนี้ในงบราคาพิเศษค่ะจาก สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเหลือแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นยกหูสายตรงมาหาเกดได้เลยค่ะที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะหรือว่าเป็นทาง ไลน์ แอด Official ค่ะ ที่ แอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะพี่ๆค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะจะได้เป็นกำลังใจนะคะให้เกดและทีมงานกวงเส็งค่ะและสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ